ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำคลิป review เป็นการประเดิม review แล้วกัน การทำคลิป review สำหรับเกม Enlisted แล้วกัน ก็ วันนี้เราจะมา review เจ้าตัวนี้ครับ เจ้าหน่วยกองพันที่ 80 อ่ะ มันต้องอ่านว่าไงอ่ะ กองพันที่ 80 Infantry ใช่ไหม แต่ว่าเป็นหน่วยปืนกลที่ 70 ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่เข้าใจ แต่ผมขอพูดแบบนี้แล้วกัน ตามความเข้าใจของผม กองพันที่ 80 หน่วยปืนกลที่ 70 เป็นหน่วยปืนกลหนัก เบรด้ามอส30 ก็เป็น squad ในสาย Machine Gunner นะครับผม ก็ปืนที่เขาจะให้มาเป็นปืนนี้ อันนี้ผมลง mod นะ ลง mod hangar หรือว่า mod ฉากนั่นแหละ ก็ปืนที่เขาให้มาจะเป็นปืนนี้ครับ เจ้าตัวเบรด้ามอส30 อยู่ใน rate BR2 Hit Power จะเป็น 12.0 นะครับ Caliber ขนาด 6.5 สิ่งที่ต้องดูมีอะไรบ้าง vertical recoil ครับ แนวตั้งแนวดิ่ง vertical กับ horizon vertical นี่จะแนวตั้งและ horizon นี่จะแนวนอนปะการถีบแนวนอนไม่แน่ใจเท่าไหร่ แล้วก็ recoil control นี่คือการควบคุมการถีบ โอเค 10% 33 แล้วก็ 22 แมกกาซีน 20 นัดครับผม ตรงนี้ สำหรับเจ้าปืนแรกที่มันให้มาแต่ว่าผมแนะนำให้คุณเล่นอีกนิดนึงแล้วก็มาเก็บเอาเจ้าปืนนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาเอาเจ้าตัวปืนอันนี้ครับ เป็นตัว MG13 น่าจะเป็นแม่แบบของสายเลื่อยยนต์ในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างพวก MG34 MG42 พวกเนี้ยนะ ก็แนะนำให้มาเอาเจ้าตัวนี้ติดไปแล้วกัน เพราะว่า BR เท่ากัน แล้วก็ Hit Power 12 Hit Power อยู่ที่12 Damage Caliber จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงที่ 7.92 นะครับ เป็นปืน 7.92 ก็ เป็นแม่แบบนั่นแหละ อารมณ์เหมือนแม่แบบของพวก MG42 MG34 ที่ใช้ลำกล้อง 7.92 เหมือนกันนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่ ก็ Vertical กับ Horizon ก็เพิ่มขึ้นมา 28 กับ 20 ส่วน Recoil Control ยังเป็น 10 เหมือนเดิม แล้วก็ความจุจะได้เพิ่มมาอีก 5 นัดเป็น 25 นัด ก็ค่อนข้างที่จะ ไถได้เยอะกว่า แถวบ้านผมเรียกว่าแรด ก็ค่อนข้างจะแรดได้นานกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่ากระสุนมันเยอะกว่า โอเค ก็แนะนำให้มาซื้อเจ้าปืนนี้ติดไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู เกมกันครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับสำหรับการ review เจ้าตัวปืน MG13 ก็ผมจะทำ เจ้าตัว Breda Mod ไปด้วยนะ เจ้าปืน Breda Mod ติดไปด้วย โอเคครับ ไปชมเกมกันครับ โอเคมาครับ MG13 ตัวที่ปืนเทพที่สุดใน BR2 เดี๋ยวเรามา review กันเลย ก็ผมจะทำให้เต็มที่นะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าปืนนี้อย่างเต็มที่ เราเคยเล่นกันไปแล้วคลิปหนึ่ง แต่ว่า มันไม่ได้เน้นที่ปืนนี้อย่างเดียว แต่คลิปนี้เราจะมาเน้นที่ปืนนี้อย่างเดียวเลย เป็นคลิป review ประเดิมคลิป review เกม Enlisted EP แรกเลยแล้วกัน กับการ review ปืนนี้ โอเค ผมเจอคนแล้ว เราเป็นฝ่ายกันนะครับ ผมก็เลยกด Machine Gun มาเล่น เพื่อที่ โอ้โห มีรถเข้ามาครับ โอ้โห แล้ว อันนี้ผมไม่ได้ทาบแบบนี้ โอ้ รถเข้ามาเต็มเลย บรรทุกคนมาเต็มเลย แต่ผมยิงไม่โดน ไปไหนแล้ววะ เราได้ทำเลยิงดีอยู่ เราเป็นฝ่ายกัน โอเค กัน sector ยิงเข้าไปครับ ยิงกด ยิงกดครับ มาดีน้อง ใครจะกล้า ใครกล้ากับพี่ เอ้ย โอ้โห มีคนเข้ามาล้วง ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ย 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 ยิงไม่โดน เฮ้ย ยิงยังไงให้ไม่โดนครับเนี่ย โดนล้วง ผมเมื่อกี้ดีมากครับ แต่ว่า ผมงงแมป มันเป็นปืนที่ค่อนข้างดีใน BR2 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ BR2 นะปืนนี้ มีรถถังเข้ามาด้านข้าง โอเค แตกครับ KV1 ทาบยิง ยิงกด เฮ้ย มาขวา นี่ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ โอเค โอเค ถ้าเกิดได้ทาบแล้วปืนคือนิ่งมาก ไม่มีคำว่าถีบเลย ไม่มีคำว่าดีดขึ้นฟ้า เป็นปืนที่ก๊อตจัด ยังไงเพื่อน อยู่กันสองคน ลงมาจากรถแล้ว โอ้โห กระสุนผมหมดไวเกิน มีคนยิงผมว่ะ โอ้โห มีเด็กแว้นด้วย เรียบร้อย ไม่ใช่แค่มีคนยิงผม มีเด็กแว้นด้วย โอเค มี อันนี้เป็นปืนแรกที่มันให้มาในหน่วยนี้นะ เบด้ามอส30 เดี๋ยวอ้อมไปครับ ผมสั่งให้คนออกมาเลย เฮ้ย โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ คนใช้ปืนกล โอเค เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปพังรถถัง ก็เดี๋ยวหน่วยนี้ตายหมด แต่ผมจะตัดเอาช็อตที่เล่น MG อย่างเดียวมาใช้นะ คือเรียกง่ายว่าเรามา review หน่วยกับปืน MG13 แล้วกัน นี่ไงเจอรถแล้ว โอ๊ย เฮ้ย ยิงไม่โดน พีค ยิง ยิง ระเบิด เอาไป โห ผมไม่มี Explosive Pack แล้ว จบละ ไม่โดน โอเค ปาระเบิดไปก่อนครับ เรากันพอยได้อึดมาก เพียบ เพียบ ยิงกวาด ยิงกวาดเข้าไป กวาดซ้ายกวาดขวา โอ้โห เพียบเลยว่ะ ผมต้องนอนแล้วก็เมาส์แล้วแหละ แบบนี้ค่อยง่ายหน่อย แบบนี้ค่อยง่ายหน่อย ค่อยง่ายหน่อย ค่อยง่ายหน่อย โอ้โห สวยจัด multi kill 6 kill คือถ้ามันได้ทาบอะนิ่งมาก อะไรวิ่งผ่านหน้าปืนอย่างนี้ก็ตายดีน้อง ตายดีน้อง ตายดีน้อง อย่าให้ได้ทาบครับปืนเนี้ย MG13 คือปืนเดิมมันเป็นเบด้ามอสแต่ผมแนะนำให้ซื้อปืนนี้มาใช้ โอเค เดี๋ยวหาเอาตัว Explosive Pack มานี่ก่อน มาทำลาย Half Track มันเอามาจอดอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย no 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 โอ้ปาไฟมาครับ สวย APC Destroy โดนจิ้ม ปืนมันกดต่ำไปวะ คือบางที่อ่ะเราทาบก็จริงนะ แต่ว่ามุมมองมันจะไม่ได้ ต้องหาที่ทาบให้ดี ที่เมาส์อ่ะ ที่เมาส์ปืนกลอะหาให้ดี ถ้าหาได้แล้วก็โคตรก๊อต อุ๊ย หืม พูดเยอะไปหน่อย ไปไหนแล้ว เอามานี่มานี่ เดี๋ยวออกไปเก็บปืนเพื่อนที่ตายก่อน MG13 มา สวัสดี ล้างแขนโบเลเวนจ์ ในหลุม ปาไปก่อน MG13 มา ขึ้นมาอีก เพื่อนดันหมดแล้ววะ ผมก็ดันมั่งดีรออะไรอ่ะ โอ้โห ซากแม่งให้เต็มไปหมด ยังไงสิ ไม่มี ข้างหน้ามีรถถัง สั่งให้ทีมมานี่ โอ้ย โอ้โห ล่วง ฮิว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 ขึ้นมา ไหนวะ โอ้โห โอ้ แล้วก็สุนปืนผมหมด ชิบหายละ one more bro โอ้โห ใส่พระ one more bro come on bro เปลี่ยนมา ตัวใช้ปืน MG 13 บรรจุ 25 นัด โอ้โห โอ้โห ดูเลยนี่ โอ้โห โดนนี่ครับ โดนนี่ครับน้อง ยิงกาดหมดอะ โอ้โห กระสุนหมดก่อน บรรจุ มีคนมาทางซ้าย แต่ว่าผมจะเอาทางนี้ไง ทางนี้มันเยอะกว่า โอเค เราก็มาเล่น Machine Gun อีกแล้วครับ เป็นด่านอะไรเนี่ย บุก point เหรอ ข้าศึกน่าจะเข้ามาข้างหน้า ไป MG13 เราออกไปแลดกันดีกว่า โอ้ปิง ฟาก เจอปืน เจอตะแคงยิง เจอ MG13 พีกยิง เขาเรียกว่าเล่นท่ายาก tank แพนเซอร์ เก็บมัน อ้อ มองไม่เห็นไง Enemy plane รถถังรถถังรถถัง ได้พอยเฉย โอ้โห ออกมาโดนยิงเลยอะไรครับเนี่ย เก็บปืนก่อน โอ้โห โดนอีก fuck โอ้โห เบรดามอสปืนสุดท้าย โอ้โหเพื่อนยิงแข่งกันอีก รถถัง กระสุนหมด บรรจุกระสุน บนหลังคา ฟัก สวยได้แอซิดรถถัง MG13 ล่วงเร็วไปหน่อยใช้เบด้าแทน รถถังมา มาชินกัน มันไม่มีที่ให้แฝงยิงง่ายๆว่ะ ติดศพเพื่อนอีก กระสุนหมด อะไรวะนะ โอ้โหของแท้ MG มีปืนยิงระเบิดเหรอวะ ได้ทาบและ ได้ทาบได้ทาบโอ้กระสุนหมด APC นี่ว่าน่ะ วิ่งเร็วเกิน โดนดิครับเจอ MG ทำไมมันมาร์ค APC ไม่ติดวะ Come on bro มาร์ค APC ไม่ติด โดนดิครับทางนี้ ศูนย์หมด ลงมาจากรถกันแบบระนาว ไป เคลื่อนครับเคลื่อน MG ตัวนี้ยิงไป5ว่ะ โอ้โห มีใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้มุมดีจัด อ้าว ไอหมอนี่ ไปยังวะ มามุมนี้ก็ตายดีครับ อยู่กระสุน no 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 โดนยับอะบอกให้มามุมเนี้ย โอ้โห โดนอะไรวะน่ะ โอ้โห มันเข้ามาล้วงนี่ว่ะ อะไรน้อง ยิงแขนหลุดเลย เฮ้ย โอ้โห เก็บปืนไม่ทัน มานี่ MG13 เดินหน้าลุยครับท่าน โอ้ย เพื่อนเรานี่หว่า มีลูกซองด้วยเหรอ โอ้โห ยิงยัดขนาดนั้นมันไม่เป็นไร ถามจริง แกเนต ขอปืนได้หมุย สวยชนะ